คุ้มกว่านี้เห็นว่าจะไม่มีคุณพี่ค่ะวันนี้จัดมาให้เป็นรถเข้าใหม่ปรับสภาพพร้อมตั้งขาย ได้เป็นเกรดรุ่นตัว NT ปี 2022 เลขไมล์ 47,000 กิโลนะคะโฉมหน้าหมูป่าตัว NT 2.4 ตัว NT คุณพี่ค่ะน้ำมันล้วนภายในสวยมากๆนะคะคันนี้ได้ไปครบจบแล้วออปชั่นให้มาครบๆเลยนะคะไมล์ 40,000 519,000 เท่านั้นพี่ๆท่านใดที่สนใจรายละเอียดตัวรถอย่าพลาดรับชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ พบเจอกันอีกแล้วคุณพี่ วันนี้นะคะอยู่กับหนูเช่นเคยอันอันทออโต้ค่ะ วันนี้จัดรถเข้าใหม่พร้อมตั้งขายมาให้รับชมอีกหนึ่งคัน บอกเลยว่าใครที่หารถปีใหม่ๆไม่น้อยๆพร้อมใช้งานนะคะ จัดรุ่นนี้ไม่มีผิดหวังคุณพี่ขาบอดี้สีเทาดำสภาพเดิมโรงงานสภาพสวยมากบอกเลยว่าได้ไปเนี่ยราคาสุดคุ้มนะคะ 519,000 เท่านั้นได้เป็นปี 2022 เลขไมล์ 47,000 กิโลได้เป็นเกรดรุ่นตัว NT เครื่องยนต์ 2.4 นะคะโฉมหน้าหมูป่านั่นเองคุณพี่เนี่ยค่ะใหม่มากๆ บอกเลยว่าใหม่ราคาดีไมล์น้อย พร้อมใช้งาน 519,000 นะคะฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเบาๆ เริ่มต้นประมาณ 3.19 นะคะและที่สำคัญเลยจัดเต็มฟรีดาวน์เขาผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นคุณพี่ ถ้าหาไว้ใช้งานนะบอดี้สวยๆ สีเทาดำแบบนี้ บอกเลยว่าเป็นสีพิเศษหายาก คุณพี่ท่านใดที่สนใจนะคะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างโทรเข้ามาสอบถามได้ 091-882-0616 นะคะหรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อสอบถามได้อันอันทอโต้ยินดีให้บริการนะคะวันนี้จัดมาให้รับชมนะเกรดรุ่นตัว NT สภาพน้องๆ ป้ายแดงนะแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะนี่ยางดันลอปรัดมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นปี 2021 นะคะตัวยางเนี่ยนะเดี๋ยวเราเช็คให้ถ้ายางเก่ามันเสื่อมสภาพ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยหนูเปลี่ยนใหม่ให้4เส้นนะคะเอายางใหม่ไปใช้งาน ในส่วนของกระจังหน้านะคะเขาจะมาพร้อมกับโครเมียมกับสีดำเมทัลลิกนะไฟหน้าจะเปลี่ยนแล้วนะคะจากตัวเดิมเนาะถ้าโฉมเก่าเขาจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะตรงนี้เป็นโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะมี Daytime Running Light มีไฟเลี้ยวที่เป็น LED มาให้ครบนะเหลี่ยมบอดี้แก้มข้างมาเดิมๆเลยคันนี้บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามายังไม่มีเจ้าของรออยู่นะคะรอพี่ๆมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ รถนะคะป้ายยังเป็นอำนาจเจริญอยู่นะแต่ไม่เป็นไรนะคะเราต่อและเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้ใหม่ต่อภาษีพรบเปลี่ยนป้ายนะคะ โอนเป็นกรุงเทพนะพี่ๆใช้งานกันยาวๆอีกปีหนึ่งเลยนะคะพร้อมกับรายละเอียดตัวรถเนี่ยเราตรวจสภาพให้นะคะมากกว่า 215 จุดการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีไม่ 40,000 เชื่อเหอะพี่ๆรถนี่วิ่งน้อยนะคะผ้าเบรกช่วงล่างยังไม่สึกยังไม่หล่อเลยนะคะพี่ได้เอาไปใช้ต่อบอกเลยว่าสุดคุ้มนะผ่อนแค่เดือนละ 9,000 นะคะ แม็กอลลอยไม่มีร่องรอยเลยทั้ง2ฝั่งยางปีเดียวกันทั้ง4เส้นนะคะสภาพสวยบอดี้แก้มข้างสีสันเหลี่ยมคมบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดบันไดขึ้นข้างสภาพกิ๊บๆเลยนะคะในส่วนของกระจกเนี่ยด้านหน้าเนี่ยให้ดูนะคะ กระจกเขาได้เป็น part เดิมโตโยต้านะคะสวยๆเลยนะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานคุณพี่ตัวรถใหม่นะคะกริบกริบเลยกระจกมองข้างได้ปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาในตัวคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อย โลโก้ข้างแก้มไม่มีชำรุดหล่นหาย บอดี้ด้านข้างไม่มีรอยลักยิ้มเลยสักจุด ได้เป็น cab เกียร์ manual ยกสูง ขนหนักบรรทุกหนักขนคนเดินทางกับต่างจังหวัดนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้ขับสบายเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะ มือเปิดโครเมียมนะคะ ให้ดูภายในนี่เหลี่ยมบอดี้หัวน็อตนะคะซุ้มเสา A มาเดิมทุกจุดนะ ผิวพรรณเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้มีบริการตรวจรถให้ 215 จุดนะคะ แผงประตูนะคะนี่พวกซีลเดิมๆแบบนี้นะคะกิ๊บๆเลยนะสปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างบอดี้นะคะแผงประตูสีดำเดิมๆ วิทยุมีมาให้แล้วเรียบร้อยกระจกเป็นแบบ manual นะคะสภาพสวยตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะเดินด้ายมาสีขาว ตัวเบาะตึงมากๆนะคะเหลือขัดเบาะเพิ่มเติมนะ ก่อนปล่อยเรามีเก็บงานทำสปาให้พวกเบาะนะคะที่เป็นร่องเป็นรอยเป็นคราบแบบนี้ไม่ต้องห่วงเนาะเนื่องจากรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ขัดเบาะนะคะเดี๋ยวเราขัดแล้วก็ดูดฝุ่นทำสปาให้นะคะนี่ หัวน็อตกิ๊บๆเลยนะคะ เพจพวกนี้เดิมๆเลยนะคะของ Toyota สภาพสวยมากๆ เปิดแบบแคปเปิดได้แบบนี้นะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเดิมๆนะไม่มีร่องรอยแดงเส้นการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้สวยมากๆเหลี่ยมสันคมหัวน็อตกิ๊บทุกจุดนะคะ ด้านหลังจะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะคะนี่เป็นเบาะหนังนุ่มๆเลย ยางรองนะคะการสกปรกมีมาให้ครบเลยหลังโครงหลังคาสะอาดสะอ้านกระจก part เดิมนะกระจกด้านหลังติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้หลังคาสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานปี 2022 วิ่ง 40,000 ถือว่าวิ่งน้อยมากนะคะรถ 3 ปีตกปีละประมาณหมื่นกว่านะคะไม่ถึง 20,000 นะ สวยพร้อมใช้งานคุณพี่ใครสนใจเนาะตัวนี้เป็น cab นะ cab เปิดได้แบบนี้นะคะขนหนักบรรทุกหนักนะสำหรับพี่ๆที่เป็นอาชีพของตัวเองเนาะเอาไว้ขนของบรรทุกของหนูบอกเลยว่าสุดคุ้มเนี่ยขึ้นเหนือลงใต้ต่างจังหวัดไปได้สะดวกสบายแม็กอลลอยทั้ง4ล้อไม่มีร่องรอยกันชนท้ายเป็นโครเมียมนะคะตัดกับพลาสติกสีดำนะคะไฟท้ายนี่เป็นของเดิมและไม่มีร่องรอยแตกร้าวรายงานเลยนะคะเป็นไส้ฮาโลเจนแบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลยมือเปิดเป็นโครเมียมแท้แต่ว่าคันนี้ไม่มีกล้องถอยนะคะแบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไฟท้ายนี่เดิมๆไฟเบรกนะคะเป็น LED มาให้แล้วเรียบร้อยขออนุญาตเปิดในส่วนของแม็กไลเนอร์ให้พี่ๆดู ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงานนะคะไม่มีร่องรอยกินเนื้อนะบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนี่สปอตเม็ดอาร์คกริปทุกจุดนะรถวิ่งใช้งานน้อยสภาพนางฟ้าเลยนะคะอันนี้ของจริงนะให้ดูนะเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะเดิมๆ liner สวยๆนะ พร้อมใช้งานคุณพี่ขาใครที่สนใจมาจัดได้เลยนะคะขนหนักบรรทุกหนักไม่ต้องเป็นห่วงเดินทางกับต่างจังหวัดช่วงล่างนิ่มๆ ศูนย์ maintenance ทั่วประเทศและที่สำคัญอะไหล่หาง่ายค่ารักษาไม่แพงนะคะใครที่เป็นสาวก Revo มาจัดได้เลยและได้เป็นเกียร์ manual เลยบอกเลยว่าสุดคุ้มนะคะถ้า manual เนี่ยจะราคาเบากว่าตัวออโต้หน่อยนะคะคุณพี่แต่ว่าตัวนี้ได้เป็นปีใหม่นะใหม่เลยนะคะปี22สีเทาดำ body สวยๆแบบนี้ พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะคะเหลี่ยมสันคมทุกอย่างก็มาเดิมหมดเบาะผ้าสวยๆมอก.ทุกอย่างเดิมโรงงานเลยนะคะนี่ กระจก part เดิมรอบคัน เปิดให้ดูทั้งฝั่งนี้บ้างนี่กระจก part เดิมนะคะเหลี่ยมสันคม body หัวน็อตกริปเลยนะ ใครที่หาไว้ใช้งานหนูบอกเลยว่ารุ่นนี้เราจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทดอกเบี้ยเริ่มต้น 3.19 นะคะเป็น rate ดอกเบี้ยพิเศษของรถกระบะแคปนะ นี่นะคะสวยนะ รายได้ 20,000 บาทอายุงานเกินปีนะคะไม่ติดประวัติแบ็คลิสบูโรพี่มาจัดได้เลยนะไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมนะคะเก๋รุ่นนี้ออกคนเดียวผ่อนสบายๆได้84เทอมนะ หัวน็อตกิฟทุกจุดเลยนะคะกระจกเป็นไฟฟ้านะคะแต่ว่าปรับออโต้1บานแล้วก็เซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้าแผงประตูมีลำโพงมาให้เป็นสีดำเกือบทั้งหมดแล้วก็ตัดกับตัวที่เป็นโครเมียมนะคะสีบอลมาแบบนี้นะคะตัวรถเป็นสีเทาดำนะแป้นเบรกเป็นเกียร์นี่เช็คนะคะ ใหม่ๆนะยังไม่สึกยังไม่หลอเปิดฝากระโปรงตรงนี้เปิดฝาน้ำมันตรงนี้เนาะตัวรถเนี่ยเป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทนะคะแต่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะขออนุญาตขึ้นรถนะคะได้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะคุณพี่เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เป็น Eco Mode Power Mode ได้เบรกมือเนาะที่พักแขนนะคะใหม่กิ๊บเลย นี่มีช่องเก็บสัมภาระด้านในอีกนะคะคันนี้จะได้จอกลางแล้วนะพวงมาลัยก็เป็น multifunction หนูขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ นี่ ขออนุญาตนะคะ พาพี่ๆดูในส่วนของ เลขไมล์อ่ะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเหยียบคลัตช์ไม่ถึงนะคะคุณพี่คันนี้ ในส่วนของเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 47,253 กิโลเมตรนะคะก็เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมจากโรงงานเลยรถประมาณ3ปีวิ่งไป 47,000 ตกปีละไม่ถึง 20,000 นะคะตกปีละไม่ถึง 20,000 ปีละหมื่นหมื่นกลางๆนะคะถึงหมื่นปลายเท่านั้นนะสวยนะคะน่าใช้งานพวงมาลัย multifunction ทิปหน้าจอได้นะคะแล้วก็สั่งการด้วยเสียงรับโทรได้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเป็นเพลง home mode ได้ด้วยนะคะเป็นหนังเดิมโรงงานนะแบบ3ก้านสวยๆเลยตัวแต่ก็ใช้งานปกตินะคะจอกลางจะได้เป็นจอ touch screen แบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้กะระยะถอยจอดนะเพราะว่าตัวกล้องด้านหลังไม่มีแต่สามารถติดเป็นกล้องบันทึกหน้าจอได้นะคะมันจะเอามาติดตรงนี้เนาะตรงกระจกตรงนี้นะคะบันทึกหน้าจอแล้วก็ มีกล้องด้านหลังและการระยะถอยจอดมองเห็นได้เหมือนกันนะคะ หน้าจอกลางจะได้นะคะในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay เนาะสามารถเชื่อมต่อ USB AUX ได้นะคะบลูทูธแบบไร้สาย USB วิทยุ FM AM CD ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบูทUSB นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงวิทยุนี่เล่นได้หมดนะคะ
คองและมาตรฐานกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช้งานได้ทุกอย่างนะ ครบจบนะคะในคันเดียว แล้วก็แอร์เขาจะเป็นแอร์แบบปรับอนาล็อกนะ มีปุ่ม power outlet มาให้ 2 ตำแหน่งนะคะ ตรงนี้ นี่พร้อมใช้งานเลยนะ ช่องวางของวางแก้วน้ำคอนโซลกลางก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ สภาพสวย ไฟเก๋งเป็นไส้ไฮโดรเจนสีส้ม ติดทุกดวง มีช่องเก็บแว่นตาให้นะคะ ที่บังแดดมีกระจกน่าจะมีมา 1 บานด้านผู้โดยสารด้านข้าง กระจกตัดแสงยังได้เป็นแบบ manual อยู่นะคะ คันนี้ก็รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะคะ พร้อมกับตรวจรถให้นะ ประมาณ 215 จุดมีใบ cer การันตีนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 10,000 กิโล 1 ปีเต็มๆ จากบริษัทเรานะคะ ก็คือรับประกันเยอะที่สุดแล้วนะ ในย่านมีนนะคะ คุณพี่ไปถามที่อื่นได้เลยนะ ที่อื่นเขาอยู่ประมาณ เดือนนึงก็มีนะคะ แต่ว่าของหนูปีหนึ่งเลยเต็มๆนะคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรีบทักมาเนาะเดี๋ยวหนูพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ด้วยค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะสภาพนี่คือใหม่มากๆ ปี2นะคะแบตเตอรี่ทุกอย่างเราเช็คเราตรวจสอบให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ของเหลวเนาะคันนี้ก็ไมล์40,000 ปี2ยังไม่หมด warranty ศูนย์พี่ๆเอาเข้าไป maintenance ศูนย์ต่อได้เลยนะ ถ้ารถยังไม่หมด warranty ศูนย์พวกเราจะไม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ แต่ถ้ารถที่ไมล์เกินแสนหมด warranty แล้วนะหนูเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลย เผื่อเอาไว้พี่ๆอยากไปเปลี่ยนถ่ายที่ศูนย์บริการนะคะเขาดูแลให้ยาวๆ 5 ปีหรือว่า 10,000 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลนะถ้าเป็นของโตโยต้านะคะ นี่สวยนะ แบตนะคะ แต่ว่าแบตพวกนี้เราดูแลให้เนาะถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพพวกหนูเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ ช่วงล่างเอยอะไรเอยเช็คให้หมดนะ หัวน็อตนะคะโคมไฟด้านหน้ากิบกิบเลยนะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงา หัวน็อตฝากระโปรงให้พี่ๆดูเลยนะน็อตไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนไขมานะคะปั๊ม ABS ทุกอย่างสวยแท่นเครื่องแห้งสนิท ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะสำหรับหม้อน้ำนะคะ coolant กรองอากาศนะ ทุกอย่างเราดูให้หมดอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานปกติได้นะคะปั๊ม ABS สภาพสวยแบบนี้นะคะ สายพานหน้าเครื่องสายพาน timing ดูแลให้หมดนะ หัวน็อตเดิมๆ ไฟหน้าเดิมๆ หัวน็อตกิบกริปนะคะ นี่มาดูฝั่งนี้กันบ้าง หัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยเลย ปั๊มเดิมโตโยต้าสวยๆ ฉนวนความร้อนอยู่ในสภาพ 100%สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบไม่มีตกท้องช้างนะคะ นี่เม็ดอาร์ครูกลมทุกอย่างเดิมหมดทุกจุดนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้นะ อย่างที่หนูแจ้งตรวจรถ 215 จุด รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี และได้รถปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ไปใช้งานเกรดรุ่นตัว Entry ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ราคาเต็ม 519,000 บาท ปี 2022 นะคะ ไมล์ 47,000 กิโล พี่ๆท่านใดสนใจช่องทางการติดต่อด้านล่างโทรเข้ามาสอบถามได้เลย แอดไลน์มาได้ มีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ซื้อสดจัดไฟแนนซ์มีเล่มพร้อมโอนนะคะ ใครสนใจฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเกรดรุ่น NT เครื่องยนต์ 2.4 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ได้สีเทาดำสีพิเศษสวยๆ แบบนี้เลย รถมือเดียวปลดระวางหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ ราคาสุดคุ้มน่าใช้งาน พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามน้องอันอันทออโต้ได้โดยตรง มาลองขับมาลอง test drive กันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้หนูขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ